ตัวนี้ลงมานะคะแปด เก้า สิบ กับสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็พบกันกับเจ๊น้ำพารวยนะคะ วันนี้นะคะน้ำก็มากับสูตรพิกัดบนนะคะ พิกัดบน ล่าสุดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ก่อนจะไปสอนสูตรกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดติดตามเพจไปได้เลยนะคะ ตามนี้นะ กดติดตามเพจไว้นะคะ เพื่อจะติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ เผื่อมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ หรือข่าวสารที่เกี่ยวกับหวยเด็ดๆนะคะ หวยรัฐหวยรัฐบาลนะคะ หรือว่ามีโปรต่างๆนะคะ เพื่อจะมาแจ้งเพื่อนๆนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะคะอ่าวันนี้นะคะน้ำก็มากับสูตรนะคะ พิกัดบน พิกัดบนกดสองตัวบนนะคะ วิธีเล่นกดสองตัวบนนะคะ รูดสิบเก้าประตูนะคะ ตามนี้เลยนะ โอเค ขออภัย ตัวนี้นะคะน้ำก็คัดลอกสูตรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ รายละเอียดสูตรตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อ่า ตัวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ที่น้ำคัดลอกมาแล้วเนาะ สูตรง่ายๆเลยนะคะ ที่ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เราจะดึงนะคะ หลักสิบบนนะคะของ สามตัวบนมานะคะ เพื่อที่จะนำไปเล่นนะคะ เล่นรูดสิบเก้าประตูนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ นั่นก็คือดึงมาก็คือเก้านะคะสิบ สิบเราก็ใช้หลัก หน่วยนะคะ สิบ สิบเอ็ดหลักหน่วยเช่นเคยนะคะอ่าเรามาดูนะคะในรอบนี้เข้าหรือเปล่า เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ เข้านะคะ ตัวนี้นะคะ พิกัดบนเข้าไปสวยๆงามเลยนะคะ เข้าหนึ่งเนาะโอเค ขอติ๊กถูกไว้นะจ๊ะ ในรอบถัดไปนะคะ เราก็ดึงหนึ่งมาเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ตัวนี้เข้าไหมไม่เข้าไม่เป็นไรนะคะ เราจะเทสสูตรก่อนนะคะ สามถึงห้ารอบนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าเราก็หยุดพักก่อนนะคะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
And when I feel like this, I'm immortal.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
And when I feel like this, I'm immortal. And when I feel like this, I'm immortal.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
เข้านะจ๊ะ โอเค ติ๊กถูกไปนะคะ ในรอบถัดไปอีกล่ะ ใช้ศูนย์ดึงลงมา ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ นับตรงมันไปแล้วก็นับไปอีกสองนะคะ ตัวนี้ก็เข้าเนาะ สองเข้า โอเค ในรอบถัดไปนะคะ เราก็ใช้ สอง สาม สี่ สี่เข้านะจ๊ะ สวยงามไปจ้า โอเค ถัดไปอีกนะคะ เราก็ดึงแปดมา ดึงแปดตัวนี้ลงมานะคะ แปด เก้า สิบ อ่า ในรอบนี้เข้าไหม เก้า เข้านะเพื่อนๆ โอเค อ่า ในรอบถัดไปนะคะ ที่ผลยังไม่ออกเนาะ เราก็ดึงมาเลยนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ เรามาดูผลพร้อมกัน รอบที่ สี่สิบแปด นะคะ หรือว่ารอบที่ สิบเจ็ด ที่เราเขียนนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงเนาะ น้ำก็เลยเขียนเป็นรอบรอบให้เนาะ เรามาดูกันนะคะ ว่าผลจะออกถูกไหมนะคะ ตัวนี้ยี่กี่แปดแปดเนาะ เราต้องไปดูยี่กี่หนึ่งสองสาม เข้าไหมเอ่ย เข้านะคะ ถูกไหม ถูกสิ เนาะ โอเค เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดศูนย์เนาะ เจ็ด เจ็ดเก้าสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดเก้าสี่เจ็ดศูนย์ ผลที่ออกก็คือ สิบเจ็ด ค่ะ เปลี่ยนปากกาใหม่ มันจะได้เห็นชัด สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด สองศูนย์สอง ขีดเก้าหนึ่ง สองศูนย์สอง ขีดเก้าหนึ่ง นี่นะ เพื่อนๆมาดูพร้อมกันนะคะ นั่นก็คือรอบที่ สี่สิบแปด ตรงนี้นะคะ รอบที่ สี่สิบแปด ผลก็คือ สองศูนย์สองเก้าหนึ่ง นะคะ เราเล่นพิกัดบนนะคะ มันก็ออกตรงสิจ้าเพื่อนๆ บวกสวยงามไปจ้า อ่า วิธีเล่นนะคะ ถ้าเราเล่นหนึ่งบาทนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อรอบนะคะเพื่อนๆ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อรอบนะคะ กำไรต่อรอบ ถ้าเล่นหนึ่งบาทมันก็จะไม่คุ้มเนาะ ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ต่อรอบมันก็จะได้อยู่ สามสิบสาม บาทนะคะ ถ้าหนึ่งวันสิบรอบ เราจะได้ตังค์อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ มันก็โอเคนะคะ สำหรับคนทุนน้อยเนาะ ถ้าเราเล่นตัวละสองบาทนะคะ สองบาท เล่นตัวละสองบาทนะคะ สองบาทนะคะ กำไรต่อวันนะคะ กำไรต่อวันจะอยู่ที่ กำไรต่อวันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ต่อวันนะคะ อ่า พอเราเล่นหนึ่งบาทนะคะ ถ้าเกิดเราตายรอบนี้เราจะทบเป็นสองบาทนะ หรือเพื่อนๆจะเล่น ตัวละสองบาททบเป็นสาม สามบาททบเป็นสี่ก็ได้นะคะ สองบาทมานะคะ สองบาทมาเรื่อยๆก็ได้นะคะ หรือสอง สองบาท สามบาท มันก็จะได้กำไรเร็วนะคะ สี่บาทแบบนี้นะคะ หรือจะเล่นสอง สอง ถ้าเกิดตายทบนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ แต่น้ำจะเล่นตัวละห้าบาทต่อวันนะคะ กำไรห้าบาทต่อวันนะคะ กำไร ต่อวันจะอยู่ที่นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ที่ เล่นกันไว้เนาะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ผลล่าสุดที่เล่นไว้นะคะ นี่เนาะ ดูนะ เห็นไหม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เพราะว่ามันหักลบอ่าอันที่เราลงเล่นไปนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เดี๋ยวจะเอาเครื่องคิดเลขให้ดูนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะ คูณ สิบ รอบต่อวันเห็นไหม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ เราเล่นวันละสิบรอบก็หยุดพอนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นต่อนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นนะคะ ก็สามารถหยุดพักกลับมาเล่นได้เนาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ ง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถเล่นตามได้เนาะ อ่า ส่วนใครนะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นเจ๊น้ำเปิดกลุ่ม เปิดกลุ่มนะคะ เห็นแอดมินวางนะคะ ก็จะมีนะคะ ตั้งแต่เช้ายันดึกกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เช้ายันดึกนะ เนี่ยนะคะ วางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ ตั้งแต่รอบเช้าสุดนะคะ จนถึงรอบสุดท้ายนะคะ ตีสามกว่าๆนะคะ เห็นไหมมีแอดมินหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะ มีหวยหุ้นนะคะ หวยต่างๆนะคะ ฮานอยก็แม่นลาวก็แม่นเด้อที่นี่นะคะ กลุ่มฟรีนะคะเพื่อนๆอ่าสนใจนะคะก็ เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะ คัดลอกอ่าสแกน คิว อาร์ code มาได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยาก มาเป็นเพื่อนกันนะคะ สามารถแอด คิว อาร์ code ตัวนี้มาได้เลยนะคะ จอใหญ่ไปไหมเอ่ย ถ้าเกิดจอใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวน้ำจะขึ้น คิว อาร์ code ให้ข้างล่างตรงนี้ให้เพื่อนๆเนาะ อ่า ตัวนี้ก็ฝากไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เพื่อนๆสามารถนำไปเล่นเองได้นะคะ เป็น ล่าสุดเลยนะคะ ของวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า สามารถนำไปเล่นได้เลยนะคะ แต่สูตรตัวนี้นะคะ จะเข้าดีที่สุดก็คือเข้าดีกับตามใจเบ็ดนะคะ หรือตามใจวินนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สูตรตัวนี้เข้าดีมากเลยนะเพื่อนๆ อยากได้แนวทางนะคะ หรือ หวยต่างๆนะคะ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะทิ้งไว้ให้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ code เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้น้ำก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็จะนำสูตรแนวทางต่างๆดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ